ว่าไงคะคุณธนเดช
วันนี้ก็พาพนักงานไปเที่ยวครับที่พนักงานประจำปีนะฮะ
อืม
ของตลสำเร็จผลทั้งสองสาขานะ
โอ้โห พนักงานกี่คนคะเนี่ย เอารถบัสสองชั้นไปเนี่ย
สาม สามสามสิบคน
พนักงานสิบคน
แต่พอดีอันนี้ได้ได้เพื่อนจัดให้ฮะ
อ๋อ
รถบัส
ติดตามได้ที่เพจไปเที่ยวกับบอยไหม
ไปเที่ยวกับบอยไหม
อืมโอเคค่ะ
จัดให้ ยอดจัดให้บอยจัดให้
เป็นคนขับด้วยเป็นช่างภาพด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ครบวงจรนะ เป็นทั้งช่างภาพบินโดรนช่างภาพถ่ายรูปขับรถบัสด้วย
อ๋อ
ครบครับครบ ตอนนี้ก็สมาชิกขึ้นรถครบเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนี้
พร้อมออกเดินทางแล้วครับ
อืมใครมาช้าคะเมื่อกี้คุณจดชื่อไว้แล้วยัง
คุณสมนึกเลย เช็คบิลคุณสมนึกก่อนเลย
อ๋อ อ๋อ ต้องเตรียมตัวเลยใช่ไหมคะอันประธานใหญ่นะคะ อันนี้ประธานใหญ่สองคนนะคะ เจ้าภาพนะคะ อยู่หน้า
ในหัวในหัว
อ๋อเจ้าภาพไปเราจะไปเดินชมหน่อยว่า แต่ละคนที่แต่ละคนที่ตื่นวันนี้คุณตื่นกี่โมงคะ
วันนี้ตื่นมาเป็นพิเศษ
ไม่ได้นอนเหรอโอเค เราจะมาถามนะคะ วันนี้ วันนี้คุณตื่นกี่โมงคะ
ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่ครึ่งอันนี้ไม่ได้นอน โอเคท็อปสุด
ตื่นมาทำอะไรตีสี่ครับ ตื่นทำอะไรครับตีสี่เนี่ย ตื่นทำอะไร มีคนต้องแต่งหน้าแต่งตาใช้เวลาสองชั่วโมง
นี่อ้าวสีภรรยาอ๋อนั่งแยกกัน
นี่นี่แยกแยกแยกกันแยกกัน
วันนี้นะคะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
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 เป็นบุคคลเดียวนะคะ ที่หอบลูกหอบผัว <laughs> เอาดูไม่ยอมทิ้งไร่ทิ้งนามานะคะ คนนี้นะคะ อันนี้นะคะ
นี่น้องบอล
นะบอลโกบอลนะคะ
บอลบอลเสียดายพ่อไม่ได้มาด้วย
เอออยู่เขาอยู่บนสวรรค์แล้วเขามองลงเออ
เสียดายจริงๆ พ่อไปสบายแล้ว นี่ป้าโองจ้า
อันนี้ ป้าโอ่งนะคะ โอ้ยโห อันนี้ มาแบบมาแบบชั่วโมงเร่งด่วน
บิน
บินมาเลย
ขึ้นเครื่องบินมาเลย
อ๋อบินมาเลย
ใช่ขึ้นเครื่องบินมาเลยส่งตรงมาเลย
อืม เออ โอ้ตรงมาเลย โอ้อันนี้ชุดไม่ได้เตรียมกันมาวันนี้
เสียเสีย
อันนี้เขาจะไปกางเต็นท์กับ
อ๋อ กับแก๊งวังยู ส่วนอันนู้นจะไปคาเฟ่
จะไปคาเฟ่
ไป drip ไป drip มัทฉะมัทฉะลาเต้ อ่าค่ะ ไปค่ะอ้าว
ช่างช่างผม
ก็ไปไม่ได้นะคะ รถ รถก็ติดอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ดู เดี๋ยวอันนี้คือจะไปตีมเอแคร์จือปากนะคะตีมปีนี้เขาตีมเขาตีมสกอยใช่ไหม
บ้า อะไรวะ
ตีมงานวัดตีมสกอยอืม
ช่วงช่วงเด็กแว้นใช่ไหม
อ
ฤดูของเด็กแว้น
ืม
บ้ามันเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะ โอ้โหเต็มเต็มนะคะ วันนี้ยิ้ม
เอาแล้วทำไม
ยิ้มไม่หุบเลยนะคะ
เขาไม่แยกกันนั่งเลยครับเนี่ย
ต้องแยกค่ะ เดี๋ยวตีกันค่ะ ผัวเมียต้องแยกกันนี่นะคะ ดูไอ้แพรว
คนละเบาะ
ต้องแยกคนละบอกนะคะดูค่ะ
ไม่ได้นะเข้าไปประมาณอยู่เนี่ย
ไม่ เดี๋ยวเขารู้ไงว่าเป็น
นี่ได้สามีใหม่มาเลยนะครับ เนี่ย
เอ
รู้หรือเปล่าโอ้โห
อ ดูสิตัดผมมาเพื่องานนี้
ตอนแรกอายุงงเว้ยไอ้เคียกูพาใครมาอีกคนหนึ่งวะ
ใครวะ
เออสวัสดีครับพี่
ไปชวนใครมาวะ
เอ๊ะนึกอยู่ เอ้าช่างป๊อปนี่หว่า
ทรง ทรงใหม่ทรงใหม่นี่คือแบบว่า
หล่อหล่อหล่อ
แบบถูกใจนะ เพราะว่าแบบเราเห็นพ่อหนุ่มแบบ
เบสบอยเบสบอย
ปล่อยผมเอ อ นั่นแหละ
ตอนแรกอะถ้าถ้าผมยาวอะ
คิดว่าอาจารย์หมอ
ไม่ถ้าผมยาวกะกะจะอัดคลิปปลาสวายแล้ว ไอคลิปพม่าที่
ทำไม
สวัสดีฮะอะไรที่มันดังๆอะเหมือนมากเลยเหมือนจริงเออ
บ้าไอ้บ้า เหรอเดี๋ยวถ้าเจอคลิปแกต้องแชร์ให้ฉันดูนะ
จะแชร์ดู
อ้าว แล้วเนี่ย
อันนี้ครับนักตกปลา เดี๋ยวจะจะสอยปลาหมึกให้ดู
อ๋อเขา จะใส่ปลาหมึกคืนนี้
ใช่
อ่า จะดูว่าเขาจะได้หรือเปล่านะคะ คืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจบคลิป จบคลิปตรงนี้ตรงท่อนนี้ก่อนนะคะ
ยอด มา เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นกิจกรรมกันนะครับ คือตอบคำถามในไลน์นะ แล้วก็รางวัลของเราจะมีตุ๊กตาทั้งหมดเนี่ยสามตัว
อ่า สามแบบ
จะมีสามแบบสามแบบ มีทั้งหมดสิบเจ็ดตัว
เออ
แบบแรกนี่คือจะเป็นกระเป๋าตังค์
เอ้ย น่ารักอ่ะ
แล้วแบบที่สองนี่จะเป็นเหมือนมินเนี่ยนนะ
มินเนี่ยนเหรอ
ใช่ปะมันเอ้ยมินเนี่ยนปะไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ต้องถามฟ้ากับพี่ฝน
มันมันคือตัวอะไรอะอะไรเนี่ยใส่ชุด
มันใส่ชุดเฉยๆ
ใส่ชุดใช่ไหม
เออ
อ่า แล้วอันที่สามคือกระต่ายตัวใหญ่หน่อยมีสี่ตัวนะ
เออก็จะ อ่า เราจะเล่นในไลน์กันแล้วนะคะ
มาพร้อมเริ่มเริ่มเลยนะครับนิก
วันนี้เรากำลังจะแจกข้าวกันนะคะ อาหารเช้านะคะ วันนี้นะคะก็จะมี อะไรนะ
แซลมอนน้ำพริก
เออแซลมอนน้ำพริก โอ้โหแซลมอนน้ำพริก
อ่า ไก่เทริยากิ
ไก่เทริยากินะคะ
แล้วก็สบะ
ไหนดูซาบะหน่อยค่ะ
นี่ปลาสบะ
โอ้ยถือดีๆค่ะ โอ
ส้บะ
ข้าวน่ากินมาก แล้วก็
แล้วก็
มีคลุกนะคะ
มีคลุก
มีคลุก
นะฮะ
เราก็ถึงกันแล้วนะคะ จุดแรกนะคะ
อือฮึ
มาช้าไปถึงสองชั่วโมง
จ้ะอาหารเย็นหมดแล้วครับ
จ้ะจากอาหารเที่ยงเป็นอาหารเย็นจ้ะ
พอดี
อันนั้นปูผัดผงกะหรี่นะจ๊ะ
ไหน โอ้ย
โอ้ยอุ้ย
อะไรครับ เป็นไงบ้างเอ็มมาแล้ว
บังเหรอขาดบังกับพี่ป๊อปเหรอ
แล้วไปไหนกันสองคนอ่ะ
อู้ดูดอน ใจเย็น ช้าๆ เคี้ยวคำหนึ่งเคี้ยวสักร้อยครั้งดอน
เฮ้ย บอกว่าต้องรีบเพราะว่ากิน
ไปเราจะไปดูอาหารนะคะ
ได้ได้นี่ดูตัวตัวนี้แหละตรงนี้ตรงนี้เยอะอยู่ตรงนี้เยอะอยู่อ่ะ
อ่าโอเค โอ้โห เป็นไงคะ โอเคนะคะ
ผัดขาหมู
ไม่มีต้มอึ่ง ไม่มีหมกอีฮวกนะคะ วันนี้กินพอพอทานได้นะคะ
อยากจะใส่บาตรพระ
อืมวันนี้กับข้าวก็พอทานได้นะคะ
อืม
ไม่มีนะคะ ต้มอึ่งหมกอีฮวกทอดเขียดไม่มีนะคะ วันนี้ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะจ๊ะ ใครอะพี่พี่ฝนคุยกับใครอะไปทะเลเหรอ ไปทะเลเหรอพี่
ไม่ไปอ้วนบอกว่าไม่ไปทะเลหรอ
น้อง Yu Ri กินน้ำเยอะไปหน่อย น้ำเน่าเลย เออไป นี่ไง
Happy birthday สองคนไม่ใช่เหรอ มาเลยสองคนอ่ะ Happy birthday to you
เข้ากันเนี่ย
Happy birthday to you นั่นไงมีป้ายด้วย
Happy birthday
นั่นไง ถ่ายรูป
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you เป็นไงถึงยังอ่ะ ถึงมันเกิดยัง ถึงแล้วเหรอวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
ขอพร ขอพร ขอพรเยอะๆ อุ้ยเอ็งรีบเอาเค้กออกมาทำไมอย่าลืมเอาไปเป่า อุ้ย
อ่ะ
โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้สั่งปูปูนึ่งนะ
เอาไปกี่โลคะ
เอาไปสามโล
สามโล
แล้วก็อันนี้
อ๋อ
หมึกหอม
อุ้ย เด้งเด้ง
สดๆเลยอยู่นี่เม็ดสีนี่
กี่โลจ๊ะอุ้ยอุ้ย
ตัวนี้ก็เอาไปสามโลมัน
โอ้มันยังเล่น
เห็นไหมอันเนี้ย อันเนี้ยคือ
ยังเล่นอยู่เลยดูดิ
ใช่ยังเล่นสียับยับเลย
สดมาก
อันเนี้ยโลโล
แล้ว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 คืนนี้นี่ต้องไปตกไหมคะเนี่ย
ครับ
คืนนี้ต้องไปตกไหมคะเนี่ย
คืนนี้ตกเพราะอันนี้ซื้อกินมันง่ายเกินไปไง
อ๋อ
ตกมันจะยากมันจะทำให้ดูอร่อยกว่านี้อีกนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็เอาหอยนี้ผัดน้ำพริกเผาไปสองถุง
อ๋อใครเขาไปผัดเหรอ
สองถุง
ได้อย่าถ่ายข้าง
เฮ้ยทำไมวันนี้นะบอสเล่นน้ำถืออึดจัง
วันนี้ร้อนนะดิ ร้อนมากเลย
นี่เราถึงไหนแล้วคะคุณสมนึก
ถึงท่าเรือ
ท่าเรืออะไร
ท่าเรือเสม็ดจะข้ามไปเกาะเสม็ดตกตกปลามิกปลาบึก
เขาบอกว่าตกหลังเกาะเสม็ดอีกทีนึงนะ อันนี้เรากำลัง
ก็กำลังไปตกปลาหมึกกันนะครับ
อืม
กำลังมากำลังมา น้องๆกำลังมากัน
ขึ้นเรือลำไหนอะ
ฮะ
เราขึ้นเรือลำไหน
ลำนี้
จ้ะนำเตือน
ลำนี้
อ๋อห้ามจอด
ตอนนี้กำลังจะขึ้น ไปค่ะ ใครกลัวเมาเรือทันยาแก้เมาเลย มา ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือกันแล้วนะคะ ในเรือของเรานะคะ ก็จะมีซีฟู้ดเล็กน้อยนะคะ ก็มีผลไม้นิดหน่อยซีฟู้ดนะคะ แล้วก็โยนะคะ
อันนี้คือโยนะตกปลาหมึกวันนี้
แล้วก็เครื่องส้มตำนะคะ เรือไททานิกนะคะลำนู้นเหยียบเต็มแม็กอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายมาบอกมาเรียกบาโอ๊ตจะภาพมาไม่ได้อะไรเลย
โอ้โห บรรยากาศนะคะทริปทริปลำบากยังไงก็ไม่รู้นะคะ รอบที่แล้วก็หลอกมาลำบากนะคะเขายังเที่ยง รอบนี้ขึ้นเรืออีก
ไอ้บอส บอส ขอยายสา
โอ้กำลังจะส้มตำตำส้มกุ้งสดหมึกสดกันนะคะ ข้างหลังกำลังง่วนกับบาเบียนะคะ โอ้โห แม่ค้าเขาลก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 ไหนเขาลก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 ตอนนี้เราจะแม่ครัวจะเทแล้วนะคะอ่ะค่ะโอ้
โอ้โห
น่ากินมากกิน โอ้โหซดน้ำหน่อยดิ
ไอ้โค้กอ่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงเกาะเสม็ดแล้วนะคะ
เฮ้ย เห็นหน้าตูด
บุญมาเพื่อเงินจำ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งอ๋อคิดว่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
จะเอาสักสิบตัวค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณมาเพื่อหวังเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท คุณดูจริงจังอะชีวิตของคุณมากเลยนะคะ
ตกแดงเนี่ย ได้แล้ว
คุณมาเพื่อ คุณบอยคุณคุณมาทำไมคะ คุณมาเพื่อหวังเงินหนึ่งร้อยบาทเหรอคะ
เอาเริ่ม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 ครับ ตัวละร้อย
มึงเอากูมาทำไม โย โยบอยหาว่ามึงเอากูมาทำไมเดี๋ยวกูจะส่งให้แว่นดู
บอยไปเอาไปมา
คุณมาเพื่อหวังเงิน
หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทก็ยังดีค่ะ
อ๋อ ได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้านนะคะ คุณคุณดึงคุณชักไวไปค่ะ
คุณชักไวอ๋อพอดีพอดีไม่ค่อยถนัดชัก
ใช่มันจะทำให้ปลาหมึก มันจะทำให้ปลาหมึกไม่ตอดค่ะ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวปลาหมึกจะไม่ตอด คุณต้องปล่อยไปให้ถึงพื้นก่อนหรือเปล่าฮะเธอ เทคนิคมันต้องปล่อยไปให้ถึงพื้นก่อนเปล่า
กลางน้ำก็ได้
ฮะ
ปลาหมึกมันมากลางน้
อ๋อ โอเคค่ะอ๋ออันนี้ถ่ายได้ หน้ายายมาละกิมนะคะมาเพื่อหวังเงินจำนวน
หนึ่งแบงค์แดงค่ะ
คุณจะเอาเงิน
จะไปทำทุนการศึกษาค่ะ
จาก อ๋อ
ำส่วนการศึกษา เอาไว้ให้
อีสันก็คิดว่า คุณเสียเอาเงินตรงนี้ไปไว้ที่ร้านเหล้าลงกับขวด
ยังยังค่ะ ถ้าถ้าได้เยอะเกินห้าแบงค์ก็จะไปอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็จะหารกันได้พอดี แม่นบ่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้กุญแจห้องเอาไว้ตรงนี้
อ๋อ เฮียคุณแจ๊ห้องส่งมา
ฝากฝากไว้หน่อยเอา
ว่าต้องใจเย็นๆเพราะเราเพิ่งมา
อ๋อยังไม่มา
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ
ไอ้หมึกยังไม่มา ต้องรอสักแป๊บนึง
ตอนนี้นะคะสายเรือก็บอกกันแล้วว่า รอประมาณสามวันนะคะ ถึงจะได้หมึกนะคะ ซึ่งหมึกที่อยู่บนโต๊ะนี้ คุณสามารถเดินมากินได้เลยค่ะ ใช่ค่ะของผัวเมียตั้งใจจะเอาเงินทุนที่ได้จากตรงนี้ไปไว้ทำอะไรคะ
เอาไปต่อยอดค่ะ
ต่อยอดเหรอคะ
น้ำเต้าปูปลา
ต่อยอดคืนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะคำตอบคุณดีมากค่ะ ยายมาริกินบอกว่าจะเอาไปลงขวดค่ะ คุณมาเพื่อ
จ่ายค่าหวย ไอ้เหี้ย
คุณมาเพื่อเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่าหวย
ติดหนี้หวยเขาอยู่
ซึ่ง ซึ่งอีกไม่กี่วันหวยงวดหน้าก็จะออกแล้วนะคะ
งวดงวดชนแปดงวดนะไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเคค่ะ นึกคะ คุณจริงจังกับเรื่องนี้มากถ้าคุณได้ทุนจากตรงนี้ไป
ครับ
คุณคิดหรือเปล่าคะว่าคุณจะเอาทุนตรงนี้ไปไว้ทำอะไรคะ
จะไว้ไปเลี้ยงชีพครับกองทุนเลี้ยงชีพ
ด้วยการซื้อสองแปดห้า
ใช่
เลี้ยงชีพทุกวันพุธ
เพราะว่า ตอนนี้อายุ
และวันเสาร์
อายุก็เยอะแล้ว ไม่มีอาชีพอะไรครับ
อ๋อ อ๋อก็เลยต้อง
ตอนนี้ต้องมาตกหมึก
ต้องมารับจ้างลูกเขยตกหมึกใช่ไหมคะ
ประทังประทังชีวิตครับ
อ๋อ โอเคค่ะ คุณดูจริงจังมากเลยนะคะ หลังจากที่คุณทิ้งลูกทิ้งผัวมาแล้ว คุณคิดว่าคุณจะเอาเงินทุนที่คุณได้จากตรงเนี้ย ไปทำอะไรคะ
ดิฉันจะหาค่าน้ำมันกลับกรุงเทพค่ะ ดิฉันไม่ได้มารถบัสกับเขาค่ะ
พี่ฉันไม่ได้
ดิฉันไม่ได้มารถฟรีค่ะ
พี่ฉันไม่ได้มาคุณไม่รู้หรอคะว่าอีฉันเตรียมเงินไว้ค่าน้ำมันรถคุณแล้วอะค่ะ เพราะถ้าใครเอารถมาเองอีฉันต้อง support ค่าน้ำมันนะคะ ให้คุณรู้ไว้ด้วยนะคะ
โอ้ยตายแล้วค่ะ
คุณจะได้นอนหลับสบายฝันดีเห็นเลขสามตัวตรงในคืนนี้ค่ะ
อ่ะ พอไม่ต้องตก เลิกได้ค่าน้ำมันแล้ว
คุณดูจริงจังกับการตกหมึกในครั้งนี้ คุณคิดว่า สิ่งที่คุณจะได้ทุนในคืนนี้ คุณจะเอาทุนตรงนี้ไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อตัวเมียครับ
ก็โหเลยนะ ใช่
ก็
อะไรนะคะ
ตกปลาหมึกก็จะมีเหมือนความหวังเล็กๆอะครับ ที่จะได้ตัวเมียคืนนี้
อืม โอเคค่ะ
จะนำตังค์ทั้งหมดไปซื้อตัวเมีย
โอเคค่ะ อยู่บ้าน คุณไม่เคยจริงจังเลย คุณเอาแต่เล่นเกมไปวันๆวันนี้
วันนี้ต้อง วันนี้ต้องเอาเงินร้อยกลับบ้านให้ได้ครับ
คุณ แล้วคุณจะเอาเงินทุนตรงนี้ไปไว้ทำอะไรคะ
เล่นไพ่ครับ
อ้าวไม่ใช่เอาไว้เลี้ยงหมาเหรอคะ
อ๋อเลี้ยงหมาก็ได้
อ๋อ โอเคค่ะ ดูคุณจะจริงจังกับการตกหมึกในครั้งนี้
เหรอ
คุณคิดว่าถ้าคุณได้ทุน คุณจะเอาทุนตรงนี้ไปต่อยอดอะไรคะ
หนูตั้งเป้าไว้หกสิบตัว
เอาตัวเดียว เฮ้ยพออะไรแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้กุ้ง ได้กุ้งเอ้ยได้กุ้ง ได้กุ้ง ได้กุ้ง ได้โคตรไวเลยอ่ะ โอ้โหในที่สุดก็ได้กุ้งสักทีปอกเปลือกให้ครบด้วย โอ้พร้อมกินเลยลวกให้ด้วย
อะไรอะไรที่ทำให้ผู้สูงอายุ มีความสบายใจเราทำนะ
ได้แล้วไอ้แจ้
แล้วได้ได้แล้วกุ้งปอกเปลือกพร้อมกินเลย
กูได้แล้ว
ลวกให้แล้วด้วยอื่นเขาตกหมึกกันทำไมคุณถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คะ
เป็นตากล้องถ่ายรูป
แล้วคุณไม่คิดที่จะเอาเงินทุนตรงนี้ไปไว้ต่อยอดเหมือนคนอื่นเขาเหรอคะ คุณไม่คิดเลยเหรอคะ
เฮ้ยมองจากวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เอาก็ไม่คุ้มกัน
ก็คือเดินไปกินปลาหมึกตรงนู้นน่าจะดีกว่านะคะ
ใช่เลย
โอเคค่ะ
ตรงนั้น
ใช่ไหม
เออ นั่นแหละรอมันก่อน เออ แล้วพี่ต้องกัดตรงหัวมันกรอบก่อน แล้วพี่ค่อยกินเฮ้ยได้จริง คุณโชว์ผลงานคุณห้าร้อยในคืนนี้หน่อยสิ
มันใสมากเลยเนาะ
ทำไม
ทำไมทุกคนมอง
ทำไมคุณหัวเราะแห้งๆเปล่าให้เขากินนั่นแหละ เอาแล้ว
มันไม่ได้ปากผมใช่ไหม
เอาแล้วฮะ
กินได้จริงใช่ไหม
กินได้จริงกัดตรงหัวมันก่อน มันตายมาแล้วปะวะทำไมมันไม่ชุบๆกัดตรงหัวมันก่อนแล้วค่อยกินตัว
เอาแล้ว
เออ
แท้ของแท้
เฮ้ย โอ้โหหมึก เป็นไง คุณไม่ยกซดน้ำจิ้มทั้งแก้วอ่ะ คุณทำผิดสูตรอ่ะ โอ้โห โอ้โหน้ำจิ้มช้อน โอ้โห ของแท้ คืนนี้ถ้าเมาเบียร์อีกนะเงยแสบคอ เป็นไง นี่พี่ต้องอย่างนี้ด้วย
เดียวพอนะ
นี่พี่ต้องอย่างนี้ด้วย เหมือนดีเจภูมิอะแล้วแล้วตอนนี้เวลาก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราได้หมึกไปเพียงหนึ่งตัว แล้วส่วนฝนก็หิวหนักมากนะคะ เรามากันทั้งหมด 22 คน เรา เราตกหมึกไปได้ทั้งหมดแค่เพียงหนึ่งตัวนะคะ เวลาผ่านไปกันหนึ่งชั่วโมง เป็นหนึ่งชั่วโมงที่คุณคิดว่า ตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ คุณหกสิบตัวที่คุณพูดไว้
สองตัวเดียวไม่ได้
มันหายไปไหนคะ
มันน่าจะคนละทะเลกัน
คนละที่ คนละอะไรกันที่คุณคิดไว้ ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จากคุณที่มีอยู่สามเบ็ด ตอนนี้คุณเหลืออยู่กี่เบ็ดคะ
เพิ่มเป็นสี่
เป็นสี่ แล้วคุณได้หรือยังคะ
ยังไม่ได้สักตัว
สุดยอด โอ้โห พี่ปัง พี่ปัง เวลาตอนนี้ก็หนึ่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมง คุณมีความคิดเห็นยังไงกับการยกเวท เอ้ยไม่ใช่กับการยกเบ็ดในครั้งนี้คะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ห้องน้ำทางนู้นมั้งครับ
อ๋อ แล้วไงต่อคะ โอ้โห ยกต่อไป
ก็ ก็บอกฝากหมา หมาจ๋ารอก่อนค่ะ
อ๋อ มาจ้ารอก่อนค่ะ มาจ้ามาจ้ารอก่อน
พี่กำลังหาปลาหมึกไปให้นะ
แล้วคุณซึ่งไม่เคย ช่วยเหลือตั้งแต่ในการตกแต่ครั้งแรก คุณคิดว่าหนึ่งชั่วโมงที่เราใช้มันเนี่ย คุณคิดว่ามันเกิดประโยชน์หรือมันยังไงคะ คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
ไม่คอมเมนต์ ไม่คอมเมนต์
no
no comment
no no comment แล้วคุณสมนึกผู้ไม่ยอมแพ้ เวลาตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ครับ มันยังไม่เข้าครับ
แล้วมันจะเข้าตอนไหนคะ
ชั่วโมงที่สอง
ชั่วโมงละหนึ่งตัว
ใช่
เหมือนเคสเมื่อกี้
พอมันมาปุ๊บเนี่ย เราจะจะตวัดไม่ไหวเลย
อ๋อ มันจะเยอะมากเลย
ครับจะเยอะ
เขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ย เรือของเขาลำนี้นะคะ
อืม
ตอนที่พาเนี่ยมาอย่างเงี้ยเขาได้กันไปเกือบสองร้อยตัว
อุยตะ
จริง
วันนี้ขอห้าตัวก็พอ
ขอห้าตัวตอนนี้นะคะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะดูค่ะก็คือผลผลิตที่เราตกได้นะคะห้าสิบตัวในวันนี้นะคะ เป็นไงคะรสชาติ
ยอด
โอ้โห แน่นอนร้อยเปอร์
หวานชา
หวานฉ่ำนะคะ
เขาเรียกว่าท้องทะเลเป็นผู้กำหนด
โอ้โหห้าสิบตัวในวันนี้นะคะ
แต่กูไม่กำหนดอะไรเลยสักอย่าง
ต้องบอยมาแล้ว แม่บ่หอใครมาถือเป็นตำราให้ลูกของแกลูกขอปูขอปลาสบายเป็นนาก็เป็นข้าแล้วทะเลเขาชมว่าเก่งคนใจเค็ม
อ๋อแล้วเขาก็ร้องคาราโอเกะเหมือนกันเนี่ย
ไปเข็มกับการ
เอ้าเขาจัดงานเหมือนกัน เออเขาจัดงานเหมือนกัน
ตอนนี้ไอ้บอยกำลังเล่นน้ำเต้าปูปลากับยูนะคะ
ปลาปลาไก่
ไหนมึงได้อะไรมึงมึงแทงอะไรไปบอย
อ่าไก่ ปลาไก่หนึ่ง
ได้เหรอ
สอง
เฮ้ย
ได้เอาได้
แจ๋วว่ะไหนโชยแว่นหน่อยดิโชยแว่นหน่อยดิ โชว์ตังค์ให้แว่นหน่อยอืมไม่ธรรมดา
อืมเบิ้ลอีกจานแล้วนะคะ นี่นะคะกับข้าวตอนเช้า อืม เยอะมาก มีน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะนะคะ แล้วก็ข้าวต้มค่ะ ซุปมิโซะอืมปรุงได้เลย แล้วก็ไข่น่ากินมาก มีไข่นี้ด้วย
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมเพื่อฝังนะคะ ไม่กล้าไปไกลหรอกเฮ้ยล่มนะอ๋อพระองค์ล่มปุ๊บเราเล่นต่อ แดดปุ๊บเราขึ้น เอเฮ้ย เอ้ยไส้เดือนเหรอ
ไปเดือน จนน้ำเอา
เอาตรงนี้ตรงนี้ เอาอีกค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมาถ่ายทำสารคดีนะคะ ภาพตรงหน้าที่คุณเห็น คือ คืออะไรนะ ตัวอะไรนะที่พูดเมื่อกี้
ปลาหมอ
ปลาหมอสิไม่ใช่พโยนเออเดินแล้วมึงดูไอ้สองพี่น้องนี่ลุมแกล้งมึงเดเอาอีกเหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูไม่ออกตอนนี้กูออกไม่ได้แล้ว เฮ้ยโจช่วยแม่ด้วยครับ
ไอ้ดอนก็อยากเล่น
เดินฝั่งแล้ว
เอ้ย แก๊งนี้ดี แก๊งนี้ดี แก๊งนี้ดีมาแกล้งเด็ก เราก็ เราก็คือให้คุณตื่นกันเก้าโมงนะคะ พอตื่นมาแล้วปุ๊บ กินข้าว กินข้าวเสร็จปุ๊บก็
เฮ้ยบอกทุกคนด้วยว่ามี banana boat มาแล้วนะ
เออเล่นทะเลตามอัธยาศัย พักตามอัธยาศัยยันสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะสิบเอ็ดโมงครึ่งเราถึงจะ
สั่ง banana boat มาแล้ว
check out ออก
ใครลงตรงเนี้ย ไอ้ดอนลงเหรอ
ตามตามหาคนเล่น banana boat
จะใครล่ะ
ดอนลงเหรอ
จะใครล่ะก็ก็ปีใหม่ไง ปีใหม่ลงใน นี้
no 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 no
ปีใหม่
ลากลากลำซีเล่น banana boat ไหม
เออ
Yu Ri นี่อันนี้ทำกับข้าวอะไรคะลูกทำกับข้าวอะไรเนี่ยเร็วใส่มาใส่มาปรุงให้ป้าดูหน่อยดิ มีอะไรบ้างมาปรุงนี่มีอะไรกินบ้าง มีอะไรกินบ้าง ใส่อะไรบ้าง เชียร์ก่อนเชียร์ก่อนหนึ่งสองไอ้สามมึงกินแล้วอ่ะ กินเลยครับกัดหัวก่อนพี่กัดตรงหัวหน่อยให้ให้หัวเป็นขาดก่อนนะ
ยังไงมือ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลื่น พี่มันพี่มือลื่น
หนึ่งสอง เอารีบกัดเข้าฮึบแล้วก็ซดน้ำจิ้มตาม กินตัวเข้าไป แล้วก็ซดน้ำจิ้มตามเลยดอกน้ำจิ้ม เออ ขอสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์สัมภาษณ์นะครับ
我咋？记得我咋咋我咋？OK OK，OK 有了，OK 呀。我来我咋去？去我去我的我的的。
โอ้ยสบายไป
哦呀呀呀呀，OK 呀。
อันนี้นะครับ ชุดที่สองโอ้โหมีนี่ฮะนี่ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ่า
โหดมก่อน มีการดมด้วย
ปีเก้าแปดปีเก้าแปด
โอเคอ่ะมาหนึ่ง
อะไรนะ อย่าให้มันเลอะนะ
สอง เริ่มกัดหัวให้ขาดก่อน
มันยังลื่นอยู่
อ่ะเซนกัด โอ้โห โอ้โห
อ้าวเฮ้ยหมึกหมี
เฮ้ย อืม
ไอ้เพลวกันยัง
เฮ้ยปลาหมึกคนหมึกใส่เล็บเฉยเลย
我啦我啦我啦！
อาเซนพอไก่หัวขาดใช่ไหม กัดตัวแล้วก็ดกน้ำจิ้มตามเลย
ร้อย
เป็นไงบ้าง
ฟันไม่มีนี่
โอเคไหม เต็มกัด กินตัวเข้าไป แล้วก็ดกเข้าน้ำจิ้มเข้าไปเลยทีเดียว
อืม
โอเค โอเคเฮ้ยไหนนี่ก็มาซื้อทุเรียนนะครับ ส่วนลุงเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านก็คือปอกนะฮะ นี่ คนนี้เนี่ย คนแกะ ดู แกะสวย แกะสวยไม่สวยดูเอานะฮะ
ทุกคนต้องได้ชิมฝีมือฉัน
โอ้ ต้องได้ชิมฝีมือนะครับดู
ถ้ามีเค็มๆก็ไม่ต้องตกใจนะ
เฮ้ย เช็ดมือตลอด แล้วก็ทุเรียนก็ประมาณแปดลูกนะครับ เตรียมไว้ให้แล้ว เดี๋ยวรอกินเป็นของหวานนะ แล้วก็มังคุดอีกสักหน่อยนึง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
โอ้โหทริประยองจริง
ทุเรียนครับผม
ๆ
มาทุเรียน มาระยองต้องกินทุเรียนระยองนะ
อืม ตอนนี้กำลังรออาหารกันนะคะ
อ่ะเอาเรื่องชิมก่อน
ดูค่ะ ในขณะที่ ลงโต๊ะหนึ่งอืมโต๊ะหนึ่งค่ะ
ต้นหนึ่งครับต้นนี้ครับ
นี่โต๊ะนี้ค่ะโต๊ะนี้
มา
อืม ในขณะที่เรารออาหารนะคะ เราทุกคนก็กิน
น้ำเปล่าทุกแก้ว
ทุเรียน รองท้องกันไปก่อน
อืม
อ่ะใครจะเอาน้ำเปล่า
อือหื อเดี๋ยวหาว่าเลี้ยงไม่ดี อือหื
กี่ภูแล้วคะกี่ภูแล้วคะ
อ
สองเอง
หนึ่งค่ะ
อุ้ยดูที่โอ้ยอิ่มก่อนข้าวแน่เลยอ่ะปุ้ย อิ่มก่อนข้าวแน่เลย
ก็เกิดก็ลูกหมด
แต่ละคนกินทุเรียนกันนะคะ ลองท้องนะคะ ดูสิคะ
พอไหมครับ พอไหมครับทุเรียนพอไหม
อืม